อุ้ยพอถ่ายวิดีโอได้ชัดจัดอะ ดูดิเงาวิ่งเลย
ต้องไปโซมไปตรงที่ชุบด้วย นะเราก็บรรยาย
เราต้องทีละเรื่อยๆจานเป็นไงโธ่ขอบกิบจาด
เออ ปั๊มแมมโบ้
ช้าชัดๆเลยอะบัมโบ้ <laughs> นี่ มืดไปหน่อย สั่งชุบนี่ สั่งชุบสั่งชุบ กาเป็นไงกาแดด
จากเคเรียม
<laughs> ลูกเชียร์เป็นไงเชียร์เต็ม ชุบทั้งขายมันครับ สวยจัด สตาร์ทเครื่องไม่ได้ลูกลูกเขาหลับอยู่ ดัง เปื่อยด้วยอ่ะเปื่อยหน้า
แดกอะรถแดก
ท่อเป็นไง โธ่
ท่อท่อสนิมจัง
<laughs> ชุบทั้งคัน สวยจัดอะ อือหือชุบ
เข้าไปดูเฟซบุ๊กพี่นะพี่
เหรอพี่เขาถ่ายไว้อะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเหรอ ดูไกลๆสักหน่อย ช้า
เดี๋ยวเหลือทายเมย์